ข้อความอะไรอะเนี่ย
ไหนดูสิพี่
นี่ไง เนี่ยเขาบอกว่าถ้ากดลิงก์นี้เข้าไปเนี่ยจะได้เงินด้วยนะ ลองดูไหม
พี่ลองกดลิงก์เข้าไปเลยดูไหม ถ้าได้เงินขึ้นมาจริงๆอ่ะเราก็จะได้เอาไปเที่ยวเหมือนรอบที่แล้วไงพี่
อืม เอานะพี่กดแล้วนะ เฮ้ย นี่มันอะไรกันน่ะ เงินในบัญชีหายไปได้ไงวะ ตั้งแสนแล้วนะเว้ย เงินพี่อะในบัญชีอะ หายไปตั้งแสนแล้วนะ พี่จะทำไงดีอะ
พี่ออนใจเย็นๆก่อนนะแล้วพี่ได้กดลิงก์เข้าไปหรือเปล่า
กดสิก็เราบอกว่าถ้าเรากดแล้วเนี่ยเราจะได้เงินแล้วเราไปเที่ยวกันไง
อ๋อจริงด้วยอ่ะ
ต้องเป็นลิงก์นั้นแน่ๆเลย ใช่เลยอะ เอ้ย อากาศดีจริงๆเช้านี้ โอ้ย ใครโทรเข้าอ่ะเนี่ย ฮัลโหล อ้าวอาน่าเป็นไง แล้วนี่กลับมาจากต่างประเทศแล้วเหรออืม พี่คิดถึงสิ เนี่ยพี่อยู่บ้านตลอดเลยนะแล้วถ้าว่างวันไหนเนี่ยแวะมาหาพี่ได้เลยเออ โอ้ยดีใจจังเลยเนี่ยมาเลยมาเลยจ้า ได้ได้ได้งั้นไว้เจอกันนะ
มีใครอยู่ไหมคะ พี่ออน
เอ๊ะใครนะ เอ้าอาน่าเอ้า
พี่ออน
ไปไงมาไงเนี่ย
โอ้ยฉันดีใจมากเลยที่ได้เจอพี่อะ
อื ม โอ้ยแล้วก็มาไวเลยอะเนี่ย
จริงก็พี่บอกว่าถ้าคิดถึงก็มาหาฉันก็เลยมาหาไง
ไปไปไปเข้าบ้านมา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 เอ้ย
คิดถึงที่นี่จังเลยอะ
อืม เออ ว่าเป็นไงบ้างล่ะไปอยู่ทางนู้นน่ะสบายดีไหมพี่เนี่ยอิจฉาจริงๆเลยได้ไปเที่ยวต่างประเทศไง
โหยสบายอะไรกันล่ะพี่ที่นู่นอะอากาศแบบหนาวมากจนฉันแบบแทบจะอยู่ไม่ได้อะแล้วนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยพี่อาหารน่ะจืดมากฉันกินไม่ได้เลยเนี่ยคิดถึงอาหารไทยมากอยากกินอาหารไทยสุดๆแล้วตอนเนี้ย
อืม จริงเหรอมา งั้นวันนี้ อยากกินอะไรบ้างล่ะสั่งเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
จริงปะเนี่ย
จริงสิ
โอเคงั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
อ่ะ เดี๋ยวดูใน ได้เดี๋ยวดูในแก๊ปนะ
ส้มตำด้วยดีกว่าอยากกินของแซ่บๆเอาส้มตำปูปลาร้าแล้วก็ระบุไปเลยนะพี่ว่าแบบหนูเอาแบบเผ็ด
อืม อืม ข้อความอะไรอะเนี่ย
ไหนดูสิพี่
นี่ไง เนี่ยเขาบอกว่าถ้ากดลิงก์นี้เข้าไปเนี่ยจะได้เงินด้วยนะ ลองดูไหม
ไหนไหนดูหน่อยพี่
นี่ไง
งั้นพี่ลองกดลิงก์เข้าไปเลยดูไหม ถ้าได้เงินขึ้นมาจริงๆอ่ะเราก็จะได้เอาไปเที่ยวเหมือนรอบที่แล้วไงพี่
อืม เอานะพี่กดแล้วนะ
อืม
เราต้องรอมันอัปเดตพรุ่งนี้อีกทีนึงนะเนี่ย แต่ก็ดีนะ เราจะได้มีเงินไปเที่ยวกัน
จัดไปเลยพี่ อยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วจังเลยอ่ะฉันอยากรู้อ่ะคราวนี้
อืม
ฉันจะได้ไม่ต้องไปต่างประเทศคนเดียวไง
นะ
จะมีพี่ไปด้วย
พี่ก็อยากไปเที่ยว มีเงิน
โอ๊ย ตื่นเต้น
เอ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันน่ะ เงินในบัญชีหายไปได้ไงวะ ตั้งแสนเลยนะเว้ย ก็ไม่ได้สั่งซื้ออะไรนี่ เฮ้ย ไม่ได้แล้ว โทรไปปรึกษาอาน่าดีกว่า
เฮ้ย พี่ออนโทรมานี่ ฮัลโหลพี่ออน
ฮัลโหล อาน่า นี่ เงินพี่อะในบัญชีอะ หายไปตั้งแสนเลยนะ พี่จะทำไงดีอะ
พี่ออนใจเย็นๆก่อนนะ พี่ไปกดสั่งอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมมันถึงหายไปได้อ่ะ
พี่ก็ไม่ได้สั่งใช้อะไรสักบาทนึงเลยนะ ซื้อของพี่ก็ไม่ซื้อ พี่เครียดมากเลยนะตอนนี้มาหาพี่ด่วนเลยนะ
ได้ค่ะพี่ พี่รออยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวหนูไปหา
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเจอกัน
โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ
โอเค โอเคจ้า เฮ้ย มันออกไปได้ไงวะเงินแสนเนี่ย โอ้ย
พี่ออน พี่ออนฉันมาแล้ว พี่ออน
มาแล้วมาแล้ว มาดูให้พี่หน่อยซิช่วยพี่หน่อย เนี่ย น้องดูให้พี่ด้วยสิน่าพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แล้วเงินมันก็ออกไปเองอะเนี่ย ยังไม่ได้กดสั่งซื้ออะไรเลย
จริงเหรอพี่ แล้วมันจะหายไปได้ยังไงอะ ในเมื่อพี่บอกว่าพี่ไม่ได้สั่งอะไร มันจะหายไปได้ยังไงอะพี่ หรือว่าพี่ไปทำอะไรกับมันแน่ๆเลยอะ
เอ้ยแต่แปลกนะ เมื่อวานอะที่พี่บอกน้องว่ามีลิงก์เข้ามา แล้วก็พี่ถามน้องว่า มีลิงก์เข้าไปในโทรศัพท์ของน้องไหมน้องบอกว่าไม่ แล้วก็เข้าของพี่คนเดียว
แล้วพี่ได้กดลิงก์เข้าไปหรือเปล่า
กดสิก็เราบอกว่าถ้าเรากดแล้วเนี่ยเราจะได้เงินแล้วเราไปเที่ยวกันไง
อ๋อจริงด้วยอะ
ต้องเป็นลิงก์นั้นแน่ๆเลย ใช่เลยอ่ะ
จริงด้วยอะพี่ แล้วเราทำยังไงกันดีอะ
พี่ว่าเราไปแจ้งความกันดีกว่า
แจ้งความเลยเหรอพี่
ก็ใช่นะสิ ไป ไป
ก็ได้จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาติดต่อเรื่องอะไรครับ
คือว่าพวกเรามาแจ้งความค่ะคุณตำรวจ
คือพอดีว่าเมื่อวานนะคะพี่ออนไปกดลิงก์ลิงก์หนึ่งเข้าในข้อความ แล้วจู่ๆวันนี้เงินในบัญชีของพี่ออนก็หายไปหมดเลยค่ะ
แล้ว ลิงก์ที่ว่าหน้าตามนเป็นยังไง
อืม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันอะมาในรูปแบบข้อความค่ะแล้วก็ให้เรากดเข้าไปแล้วก็เราจะได้เงินมาค่ะ
ใช่ค่ะเพราะเมื่อวานอะพี่ออนเป็นคนกดเข้าไป หนูว่า ต้องเป็นเพราะข้อความนั้นแน่ๆเลยค่ะ
อ๋อทางพวกหนูคงโดน SMS ปลอมหลอกแล้วล่ะ เพราะเดี๋ยวนี้มันระบาดกัน เยอะมาก
ฮะ มีแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มันมีหลายรูปแบบ เราต้องระวังให้มากขึ้น แล้วโดยเฉพาะพวกเว็บไซต์ลิงก์ต่างๆพวกนี้มันสามารถปลอมขึ้นมาได้ แล้วก็ไปหลอกคนอื่นได้เหมือนกัน
ก็ทำไงได้ล่ะคะคุณตำรวจก็พวกเราอะไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลยเขาสั่งให้กดก็กดก่อนแล้วโดยที่ไม่อ่านรายละเอียดให้ดีเลย
ใช่ค่ะคุณตำรวจ และแบบเนี้ยเราจะสามารถตามหามิจฉาชีพได้ไหมอะคะ
มันก็ คงยากนิดหนึ่งนะ หรือไม่ก็อาจตามไม่ได้เลย เพราะเราไม่มีหลักฐานอะไรนอกจากข้อความ
แล้วอย่างนี้พวกฉันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะคุณตำรวจ
เบื้องต้นก็ลงบันทึกประจำวันนี้ก่อนนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันเนาะ แล้วก็เงินนั้นน่ะคิดซะว่าไม่ใช่เงินของเรา คราวหน้าพี่ก็อย่าไปกดอะไรมั่วซั่วแบบนั้นอีกนะ
อืม
จริงๆแล้วความผิดนี้เข้าข่ายความผิดมาตรา 14 พรบคอมพิวเตอร์ มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะคุณตำรวจ ยังไงก็ขอฝากติดตามเรื่องไว้ให้ฉันด้วยนะคะคุณตำรวจ
ได้ครับ
ไม่เป็นไรนะพี่ออน
งั้นพวกเราก็ขอตัวกลับก่อนนะคะถ้างั้น
ลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ไปเถอะพี่ พี่ ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องคิดมากหรอก
อืม
เดี๋ยวตำรวจอ่ะเขาก็ตามเรื่องให้
อืม ขอบใจมากนะน่า มาอยู่เป็นเพื่อนพี่และแถมยังพาพี่ไปแจ้งความอีกขอบคุณมากจริง
ไม่เป็นไรหรอกพี่ เราเป็นเพื่อนบ้านกันถือว่าช่วยๆกัน
ๆงั้น อืม งั้นเดี๋ยวพี่เข้าบ้านก่อนนะ
จ้า รู้ไหมว่าเงินพี่หายไปไหน มันหายเข้ามาในบัญชีฉันไงจ๊ะ แค่ฉันสร้างลิงก์ปลอมๆ และพี่ก็กดเข้าไป แค่เนี้ย ก็ดูดเงินพี่ได้ละ โง่จริงๆ แล้วรายต่อไป จะเป็นใครดีนะ